อิดานิตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปรินิพพานโตปัฏฐายะ ปัญจสัทธิสังวัชรุตระปัญจสตาธิกานิดเวสังวัชระสหัสสานิอติกันตานิ ปัจจุปันนะกาละวเสนะ เจตมาสัสสะสัตตมังดินัง วาระวเสนะปนะ ภุมมวาโรโหติ เอวังตัสสะภะคะวะโตปรินิพพานา ศาสนายุกาลคณนาสัลลเคตบา สุภมัสดุพระพุทธศาสนายุกาล จำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บัดนี้ ล่วงแล้วห้าร้อยหกสิบห้าพรรษา ปัจจุบันสมัยมิถุนายนมาศ สุรทินที่เจ็ด อังคารระวาน พระพุทธศาสนายุกาลนับจำเดิมแต่ปรินิพพาน แห่งพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีนัยยะอันจะพึงกำหนดนับด้วยประการฉนี้ อิโตปรังสกัจจังธัมโมโสตโบ เบื้องหน้าแต่นี้ พึงตั้งสมณหารจิต สดับธรรมภาษิตดังจะได้แสดงต่อไป โดยเคารพเทิน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุทธาเนนัปปมาเดนะ สัญญเมนะดัมเมนะจะ ดีปังกะอิราธะเมธาวี ยังโอโหนาภิกีรตีอีติ บัดนี้ จักแสดงศาสนธรรม ธรรมะ คือคำสั่งสอน ของสมเด็จพระบรมศาสดา เพื่อให้สำเร็จประโยชน์แห่งการฟังธรรม ตามสมควรแก่วันธรรมสวนะ คือวันเป็นที่ฟังธรรม อันเวียนมาถึงเข้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงธรรมะสั่งสอน เพื่อให้เวนยนิกรคือหมู่ชนที่พึงแนะนำได้ ได้ปัญญา รู้ธรรม ที่เป็นส่วนปริยัติ ปฏิบัติธรรมที่เป็นส่วนปฏิบัติ และทำให้แจ้ง ธรรมที่เป็นปฏิเวทคือควรกระทำให้แจ้ง เพื่อที่จะได้ทำจิตใจนี้ ให้มีเกาะ คือที่พึ่ง อันทำให้โอคะ ห่วงน้ำคือห่วงกิเลสท่วมทับไม่ได้ เพราะว่า อันจิตใจ ของทุกๆคน เป็นวิญญาณธาตุคือธาตุรู้ คือรู้ อะไรอะไร ทางอายตนะได้ จะตลอดจนถึงรู้ธรรมะได้ด้วยปัญญา และเป็นธรรมชาติประภัสสรคือผุดผ่อง แต่ว่าจิตใจนี้เศร้าหมองไป ด้วยอุปกิเลสเครื่องเศร้าหมอง ที่จรเข้ามาทางอายตนะนั่นเอง และก็นอนจมหมักหมมอยู่ เหมือนอย่างห้วงน้ำที่ท่วมทับจิตใจ อันโอคะคือห้วงน้ำ คือกิเลสดังกล่าวมานี้ ตรัสแสดงไว้สี่ประการคือ กาโมคะ ห้วงน้ำคือกาม ภโวคะ ห้วงน้ำคือภพ ทิฏโถคะห้วงน้ำคือทิฏฐิความเห็น อันหมายถึงมิจฉาทิฏฐิความเห็นที่ผิด และอวิชโชคะ ห้วงน้ำคืออวิชชา คือความไม่รู้จักสัจจะ ที่เป็นตัวความจริง เหล่านี้เรียกว่าเป็นกิเลส และเป็นกิเลสที่นอนจมหมักหมม อยู่ในจิตใจนี้เอง อันเรียกว่า อาสวะอนุสัย อนุสัยคือกิเลสที่นอนจม อาสวะคือกิเลสที่หมักหมมดองจิตดองสันดาน เรียกว่าโอคะคือห้วงน้ำ อันหมายถึงกิเลสที่ท่วมใจนี้ เหมือนดังห้วงน้ำที่ท่วมสถานที่ทั้งหลายอยู่ กามนั้น ได้แก่กิเลส เป็นเหตุให้ใคร่ให้ปรารถนาพอใจ หรือตัวความใคร่ความปรารถนาพอใจนั่นเอง ภวะนั้นคือภพ อันหมายถึงกิเลสที่ให้เป็นนั่นเป็นนี่ ตั้งต้นแต่เป็นเรา อันเรียกว่าอัสมิมานะ ความสำคัญหมายมั่นว่าเรามีเราเป็น หรือความเป็นนั่นความเป็นนี่ ทิฏฐินั้นคือความเห็นผิดดังกล่าว อันเป็นเหตุให้มีโมหะ คือความหลง ถือเอาผิดผิด อวิชชาคือความไม่รู้สัจจะตามความเป็นจริง ทั้งสี่ประการนี้ ย่อมประกอบอยู่ในจิตใจ เหมือนอย่างห้วงน้ำในโลก ที่ท่วมที่นั้นๆในโลก เพราะฉะนั้น พระบรมศาสดา จึงได้ตรัสสอน ให้ปฏิบัติธรรมะ ที่เป็นเหมือนอย่างว่าเกาะ ที่เมื่อจิตใจ มีธรรมะที่เป็นเหมือนเกาะ บังเกิดขึ้นอยู่ในจิตใจนี้แล้ว จิตใจก็จะได้อาศัยเกาะ ให้พ้นจากห้วงน้ำคือกิเลสทั้งหลายดังกล่าวนั้นได้ และได้ตรัสแสดงธรรมะ ที่พึงปฏิบัติ ให้เป็นเหมือนดังเป็นเกาะขึ้นในจิตใจนี้ไว้สี่ประการ ดังพระพุทธภาษิต ที่ยกขึ้นเป็นนิเขปบทข้างต้นแปลความว่า บุคคลผู้ทรงปัญญา พึงกระทำเกาะ ที่ห้วงน้ำท่วมทับมิได้ ด้วยอุทานะคือความขยันหมั่นเพียรหนึ่ง ด้วยอัปปมาทะคือความไม่ประมาทเพลิดเพลินเลินเล่อเผลอเพลินหนึ่ง ด้วยสัญญมะคือความสำรวมหนึ่ง ด้วยธรรมะคือความข่มฝึกใจหนึ่ง ดังนี้ ข้อหนึ่ง อุทานะ ความขยันหมั่นเพียรนั้น พึงหมายถึงสัมมัปปทาน คือความเพียรชอบสี่ประการ คือ สังวรประทาน เพียรระวังบาปอกุศล มิให้บังเกิดขึ้น ปหานะประทาน เพียรละบาปอกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว ภาวนาประทาน เพียรทำกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น อนุรักขณาประทาน เพียรตามรักษากุศลที่บังเกิดขึ้นแล้ว มิให้เสื่อม ปฏิบัติเพิ่มพูน ให้ถึงความบริบูรณ์ของภาวนา สัมมัปปทานทั้งสี่ประการนี้ เป็นอุทานะคือความขยันหมั่นเพียร เพราะฉะนั้น ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย พึงตั้งฉันทะความพอใจ วิริยะความเพียร จิตตะความเอาใจใส่ วิมังสาความใคร่ครวญพิจารณา ปฏิบัติตนอยู่ในความเพียรชอบทั้งสี่ประการนี้ คือคอยระมัดระวัง มิให้บาปอกุศลทั้งหลาย บังเกิดขึ้นในจิตใจ มิให้ตนประกอบกระทำบาปอกุศลทั้งหลาย ทางกาย ทางวาจา ทางใจ และหากว่ากำลังประกอบบาปอกุศลกรรมอยู่ ทางกาย ทางวาจา ทางใจอันใด ก็ละอันนั้นเสีย หรือว่าจิตใจ กำลังประกอบด้วยอกุศลจิตอยู่ เช่น ประกอบด้วยอกุศลวิตก นึกคิดอยู่ในอกุศลทั้งหลาย ก็ละเสีย ไม่ตรึกนึกคิดต่อไป ส่วนกุศลอันใดที่ยังมิได้กระทำ ก็ตั้งใจกระทำทางกายทางวาจาทางใจ ส่วนกุศลอันใด ที่กำลังกระทำอยู่ ก็กระทำต่อไปไม่หยุดชะงัก กับรักษากุศล ที่กำลังกระทำอยู่แล้ว ไม่ให้ตกต่ำเสื่อมทราม เพิ่มทวีมากขึ้นเพื่อให้บริบูรณ์ ให้ใช้ฉันทะเป็นต้น อันเป็นตัวอิทธิบาท ธรรมะที่ให้บังเกิดความสำเร็จตามความประสงค์ ในสัมมัปปทานทั้งสี่นี้ ประคองจิตใจ ให้มีความเพียร ปฏิบัติด้วยความรู้จักเข้าใจอยู่เสมอไป ดังนี้เป็นการปฏิบัติในข้ออุฏฐานะซึ่งเป็นข้อแรก ข้อที่สอง อัปปมาทะ ได้แก่ความไม่ประมาทมัวเมาเลินเล่อเผลอเพลิน ในธรรมะทั้งหลาย อันเป็นที่ตั้งของความประมาท ดังเช่น ไม่มัวเมาไปในวัย ว่ายังอายุน้อยยังไม่ต้องรีบเร่งกระทำอะไร สนุกเพลิดเพลินไปก่อน ประมาทในความไม่มีโรค ว่าร่างกายยังมีอนามัยดีอยู่ ยังไม่ต้องรีบทำอะไร สนุกเพลิดเพลินไปก่อน ประมาทในชีวิตว่าชีวิตยังดำรงอยู่อีกนาน ควรเพลิดเพลินสนุกสนานไปก่อน ตลอดจนถึงประมาทในสมบัติ คือความพร้อมพรั่งด้วยลาภยศสรรเสริญสุขทั้งหลาย อันเป็นสิ่งที่น่าปรารถนาพอใจ แต่มีสติพิจารณาว่า เรามีความแก่เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ เรามีความเจ็บป่วยเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความเจ็บป่วยไปได้ เรามีความตายเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ เราจักต้องพลัดพรากจากสัตว์สังขารทั้งหลาย อันเป็นที่รักใคร่ชอบใจทั้งสิ้น เรามีกรรมเป็นของของตน เราเป็นทายาทรับผลของกรรม เรามีกรรมเป็นกำเนิด เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ เรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย จักกระทำกรรมอันใดไว้ ดีหรือชั่ว ก็จะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น อันทำให้เกิดความไม่ประมาทในวัย ในความไม่มีโรคในชีวิต ในสมบัติคือความพรั่งพร้อม ตลอดจนถึงในกรรมคือในการงานที่กระทำ เมื่อเป็นดังนี้ ก็ย่อมจะเป็นเหตุให้รีบเร่งกระทำความเพียร อันเป็นสัมมัปปธานทั้งสี่ประการนั้นยิ่งขึ้น นี้คือความไม่ประมาท และเมื่อมีความไม่ประมาทดังนี้ ก็จะทำให้เจริญความเพียรดังกล่าวยิ่งขึ้น แต่ว่าความไม่ประมาทจะเป็นไปได้ ก็ต้องอาศัยธรรมะอีกสองข้อ คือสัญญมะความสำรวมใจ กับธรรมะความข่มใจ ข้อที่สาม สัญญมะความสำรวมใจนั้น หมายถึงสติและสมาธิ เพราะฉะนั้นจึงต้องทำสติคือความระลึกได้ ความระลึกอย่างรอบคอบไม่เผลอเรอในอารมณ์ทั้งหลาย โดยการที่มามนสิการในกรรมฐาน อันเป็นเหตุให้เกิดความสงบใจ อันเรียกว่าสมถกรรมฐาน เช่น พุทธานุสติ ระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้า ธรรมานุสติ ระลึกถึงคุณของพระธรรม สังฆานุสติ ระลึกถึงคุณของพระสงฆ์ อานาปานสติ และสติกำหนดลมหายใจเข้าออก กายคตาสติ สติที่ไปในกาย พิจารณากายนี้ว่าเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆ ธาตุกรรมฐาน พิจารณากายนี้ว่าสักแต่ว่าเป็นธาตุ ดินน้ำไฟลมประกอบกันอยู่ ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เมตตาภาวนา อบรมเมตตาให้แผ่ไปโดยเจาะจง และโดยไม่เจาะจง คือเมตตาทั่วไป เพื่อให้จิตใจนี้สงบระงับจากอารมณ์ทั้งหลาย อันเป็นที่ตั้งของกิเลส และของกิเลสที่เป็นนิวรณ์ทั้งหลาย อันบังเกิดขึ้นจากอารมณ์ อันเป็นที่ตั้งของนิวรณ์ข้อนั้นๆ นิวรณ์ก็คือเครื่องกั้นจิตไว้ ไม่ให้ได้สมาธิ ไม่ให้ได้ปัญญา เป็นต้นว่า กามฉันท์ ความพอใจรักใคร่ในกาม พยาบาท ความกระทบกระทั่งหงุดหงิดโกรธแค้น ขัดเคืองมุ่งร้ายหมายทำลาย ถีนมิทะ ความง่วงงุนเคลิบเคลิ้ม อุทธัจจะกุกกุจจะ ความฟุ้งซ่านรำคาญ วิจิกิจฉา ความเคลือบแคลงสงสัยทั้งหลาย นิวรณ์เหล่านี้ถ้าปล่อยเอาไว้ในจิตใจ ก็ทำให้จิตใจนี้เกิดความประมาทมัวเมาเลินเล่อเผลอเพลินไป ในที่ตั้งของความประมาททั้งหลาย ทำให้ย่อหย่อนความเพียรที่เป็นสมปทานดังกล่าว หรือหากว่าจะเพียร ก็ทำให้เพียรไปในทางที่ผิดต่างๆ ซึ่งถือเป็นการผิดศีลผิดธรรม เพราะฉะนั้น จึงจำเป็นที่จะต้องมีตัวสติระลึกได้ว่านี่เป็นนิวรณ์ นิวรณ์มีโทษต้องละเสีย ต้องสงบเสีย ด้วยอาศัยสมาธิ คือความตั้งจิตไว้ ในกรรมฐานทั้งหลาย ดังเช่นที่กล่าวมาแล้ว ตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสั่งสอนไว้ เมื่อมีสติตั้งมั่นอยู่ในกรรมฐาน จิตนี้ก็จะได้สมาธิ จะสงบสงัดนิวรณ์ทั้งหลายเหล่านี้ลงได้ จิตก็จะเต็มไปด้วยสัญญมะ คือความสำรวมระวัง เป็นการป้องกันจิตนี้ไม่ให้บังเกิดนิวรณ์ หรือบังเกิดกามและอกุศลธรรมทั้งหลายขึ้นมา ข้อที่สี่ ธรรมะคือความข่มใจ ก็ต้องใช้คู่กันไปกับสัญญมะ ในการข่มนิวรณ์ ธรรมะนี้หมายถึงตัวปัญญา คือความรู้อันคู่กับสติ สติความระลึกได้ ปัญญาความรู้ทั่วถึง หากว่าจะเรียกรวมกันในภาษาไทย ก็รวมเรียกว่าระลึกรู้ สติเป็นตัวระลึก ปัญญาเป็นตัวรู้ รวมกันคือความระลึกรู้ คือสติปัญญาประกอบกัน ตัวรู้นี้เองเป็นเครื่องข่ม เป็นเครื่องฝึกจิตใจนี้ ให้ละเครื่องเศร้าหมองใจทั้งหลายออกได้ กล่าวโดยตรงก็ให้ละโอคะ คือห้วงน้ำที่ท่วมใจนี้ได้ ให้ละกามคือกิเลส เป็นเหตุใคร่หรือตัวใคร่ได้ ให้ละภพกิเลสเป็นเหตุ เป็นนั่นเป็นนี่ หรือตัวความเป็นนั่นเป็นนี่ได้ ให้ละทิฏฐิคือความเห็นผิดได้ ให้ละอวิชชาคือความไม่รู้ได้ เพราะเมื่อรู้ขึ้นมา ความไม่รู้ก็หายไป ความรู้ที่เป็นตัวปัญญานี้แหละ ที่จะพึงละกิเลสได้ เป็นความรู้ในอริยสัจ คือรู้จักทุกข์ รู้จักเหตุเกิดทุกข์ รู้จักความดับทุกข์ รู้จักทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ นี้เป็นหลักใหญ่ พึงปฏิบัติหัดตั้งสติ ระลึกถึงอริยสัจ ตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน หัดพิจารณาให้เกิดความรู้ของตนขึ้นมา ในอริยสัจทั้งสี่ประการนี้ ปัญญาคือความรู้ที่เป็นตัวธรรมะนี้ ก็ต้องอาศัยสัญญมะความสำรวมระวังคือตัวสติ ต้องอาศัยอัปปมาทะคือความไม่ประมาท ต้องอาศัยอุทานะคือความขยันหมั่นเพียร อันได้แก่สมปทานทั้งสี่ดังที่กล่าวมาข้างต้น เมื่อเป็นดังนี้ก็เป็นตัวปัญญาที่สมบูรณ์ จนถึงละโอคะห้วงน้ำคือกิเลสทั้งสี่นี้ได้ เพราะฉะนั้น จึงตรัสว่า ให้กระทำเกาะที่ห้วงน้ำท่วมไม่ถึง คือหมายความว่าละห้วงน้ำคือกิเลสได้ด้วยธรรมะทั้งสี่ประการ หนึ่ง อุฏฐานะ ความขยันหมั่นเพียรอันได้แก่สัมมัปปทานทั้งสี่ข้อ สอง อัปปมาทะความไม่ประมาท สาม สัญญมะความสำรวมระวังคือสติ สี่ ธรรมะคือความฝึกข่มใจ คือปัญญา มีอรรถาธิบายมาพอสมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ